สวัสดีครับ เคยเอะใจกันบ้างไหมครับว่าทุกครั้งที่เราแค่กดเข้าเว็บเนี่ย เบื้องหลังมันมีเรื่องราวการอัปเดตครั้งใหญ่ระดับโลกของอินเทอร์เน็ตซ่อนอยู่ วันนี้แหละครับ เราจะมาเจาะลึกกันถึงการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญนี้กัน ดูเหมือนเป็นคำถามง่ายๆนะครับ แต่คำตอบเนี่ยพาเราไปสู่หัวใจของอินเทอร์เน็ตเลยแหละครับ คือทุกครั้งที่เราหาข้อมูล แชทกับเพื่อน หรือว่าดูวิดีโออะไรก็ตาม มันไม่ได้เกิดขึ้นแบบมั่วๆนะครับ แต่มันมีระบบที่ฉลาดแล้วก็แม่นยำมากๆ คอยทำงานอยู่เบื้องหลัง เพื่อให้ข้อมูลทุกชิ้นเนี่ยเดินทางข้ามโลกไปถึงเป้าหมายได้แบบเป๊ะๆ ใช่เลยครับ สิ่งนั้นก็คือ IP address หรือที่เราเรียกกันว่าหมายเลข IP นั่นเองครับ ลองนึกภาพตามง่ายๆเลยนะครับว่า มันก็คือบ้านเลขที่ในโลกดิจิทัลดีๆ นี่เอง ถ้าไม่มีที่อยู่นี้ ข้อมูลก็หลงทางสิครับ เหมือนไปรษณีย์ที่ไม่มีที่อยู่ผู้รับ ส่งไปไหนก็ไม่ถึง อุปกรณ์ทุกชิ้นเลยนะครับที่ต่อเน็ตได้ ไม่ว่าจะเป็นมือถือคอมพิวเตอร์ หรือเดี๋ยวนี้แม้แต่ตู้เย็นอัจฉริยะ ก็ล้วนต้องมีที่อยู่เป็นของตัวเองทั้งนั้นครับ เอาละครับ และนี่คือเรื่องราวทั้งหมดที่เราจะมาคุยกันในวันนี้ เราจะเริ่มตั้งแต่ที่อยู่บนโลกอินเทอร์เน็ตคืออะไร ไปดูวิกฤตของ IPv4 ที่กำลังจะหมด แล้วก็ไปทำความรู้จักกับ IPv6 มาตรฐานแห่งอนาคต จากนั้นจะมาเทียบกันชัดๆเลยครับว่าต่างกันยังไง แถมด้วยเรื่องลึกลับของ IPv5 ที่หายไป และปิดท้ายด้วยการเปลี่ยนผ่านสู่โลกใหม่ครับ โอเคครับ เริ่มกันที่หัวข้อแรกที่อยู่บนโลกอินเทอร์เน็ต ครับ มาถึงเรื่องของ IPv4 ที่อยู่กำลังจะหมด และนี่คือพระเอกดั้งเดิมของเราเลยครับ IPv4 หรือ Internet Protocol เวอร์ชัน4 เขาคือโปรโตคอลที่เปรียบเหมือนกระดูกสันหลังของอินเทอร์เน็ตมานานหลายสิบปีเลยนะ แต่ว่าตอนนี้พระเอกของเรากำลังเจอปัญหาใหญ่ชนิดที่ว่าอาจทำให้อินเทอร์เน็ตทั้งระบบต้องสะดุดเลยทีเดียว ต้องย้อนกลับไปไกลหน่อยนะครับ ปี 1981 ในยุคที่คอมพิวเตอร์ยังใหญ่เท่าตู้เย็นเลยมั้ง ตอนนั้นแหละครับที่ IPv4 ถือกำเนิดขึ้นมา เป็นระบบตัวเลขแบบ 32 บิต ที่เราน่าจะคุ้นหน้าคุ้นตากันดี ก็ไอตัวเลข 4 ชุดที่มีจุดคั่นนั่นแหละครับ ซึ่งแน่นอนว่าในยุคนั้นน่ะไม่มีใครคาดคิดหรอกครับว่าอินเทอร์เน็ตจะเติบโตแบบก้าวกระโดด จนกลายเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตเราขนาดนี้ และนี่ครับคือจำนวนที่อยู่ทั้งหมดที่ IPv4 สามารถสร้างได้ 4,200 กว่าล้านที่อยู่ โห ในยุค 80 นี่คือตัวเลขที่ดูเหมือนจะไม่มีวันใช้หมดเลยนะครับ แต่ก็นั่นแหละครับ ความเป็นจริงมันโหดร้ายกว่านั้นเยอะเลย และคำถามคือปัญหามันใหญ่แค่ไหนกัน ลองดูที่กราฟนี้สิครับ เห็นแท่งแรกไหมครับ นั่นคือจำนวนที่อยู่ IPv4 ที่มีอยู่ ประมาณ 4,300 ล้าน แต่ดูแท่งถัดไปสิครับ ประชากรโลกตอนนี้ปาเข้าไป 8,000 ล้านคนแล้ว แล้วที่พีคกว่านั้นคือแท่งสุดท้ายจำนวนอุปกรณ์ที่ต่อเน็ตได้ตอนนี้มีมากกว่า 20,000 ล้านชิ้นไปแล้ว มันเหมือนกับเรามีบ้านอยู่แค่ 4 หลัง แต่มีคนอยากย้ายเข้ามาอยู่ 20 คนนะครับ คือมันเห็นภาพชัดเจนมากเลยว่าที่อยู่มันไม่พอแบบสุดๆเลย เอาละครับ เมื่อวิกฤตมาถึง ก็ถึงเวลาของฮีโร่คนใหม่ มาตรฐานแห่งอนาคตที่ชื่อว่า IPv6 ครับ ใช่แล้วครับ นี่คือโปรโตคอลยุคใหม่ที่ถูกออกแบบมาเพื่อกอบกู้อินเทอร์เน็ตจากวิกฤตที่อยู่หมดนี่แหละครับ คือต้องบอกว่า IPv6 นี่คือการยกเครื่องครั้งใหญ่จริง ๆ ครับ จากเดิมที่เป็น 32 บิต กระโดดไปเป็น 128 บิตเลย และก็ไม่ได้มีแค่ตัวเลขเหมือนเดิมแล้วนะครับ คราวนี้มาเป็นแบบผสมทั้งตัวเลขและตัวอักษร หรือที่เขาเรียกกันว่าเลขฐาน 16 ซึ่งแน่นอนว่าหน้าตาของที่อยู่มันก็จะยาวขึ้นแล้วก็ซับซ้อนขึ้นเยอะเลย แล้วผลลัพธ์ของระบบ 12 บิตเนี่ยมันมหาศาลขนาดไหน คือตัวเลขมันเยอะจนไม่รู้จะอ่านยังไงเลยครับ แต่ถ้าจะให้เปรียบเทียบง่ายๆนะครับ ว่ากันว่า IPv6 เนี่ยมีจำนวนที่อยู่มากพอที่จะแจกให้ทุกเม็ดทรายบนโลกใบนี้ได้เลยนะ แล้วก็ยังเหลือๆอีกด้วยซ้ำคิดดูสิครับว่ามันเยอะขนาดไหน ใช่ครับ ตัวเลขที่มันมหาศาลขนาดเนี้ยก็หมายความว่าปัญหาที่อยู่ IP หมดไปเนี่ยจะกลายเป็นแค่อดีตไปเลย เราจะมีที่อยู่เหลือเฟือสำหรับอนาคต ไม่ว่าจะมีอุปกรณ์เชื่อมต่ออินเทอร์เน็ต เพิ่มขึ้นมาอีกกี่พันล้านชิ้นก็ตาม หมดกังวลเรื่องนี้ไปได้เลย เอาล่ะ พอเรารู้จักผู้เล่นทั้งสองฝั่งแล้ว ก็ได้เวลาจับมาเทียบกันให้เห็นแบบชัดๆ ไปเลยครับว่า IPv4 กับ IPv6 มันต่างกันยังไง ลองดูที่ตารางนี้กันนะครับ นอกจากเรื่องขนาดที่อยู่จาก 32 เป็น 128 บิต แล้วก็จำนวนที่อยู่มหาศาลที่เราคุยกันไปแล้วเนี่ย จุดเปลี่ยนที่สำคัญมาก ๆ ของ IPv6 เลยก็คือเรื่องความปลอดภัยครับ คือมันมีเกราะป้องกันที่เรียกว่า IPsec ติดมาให้ในตัวเลย ซึ่งต่างจาก IPv4 ที่เหมือนเรามีบ้านแต่ไม่ได้ล็อกประตู ต้องไปหาแอปหรือโปรแกรมอื่นมาช่วยเสริมความปลอดภัยเอง ยังไม่หมดนะครับ ส่วนหัวของข้อมูลหรือที่เรียกว่า header ก็ถูกออกแบบใหม่ให้มันง่ายขึ้น มีขนาดคงที่ทำให้เราเตอร์เนี่ยส่งข้อมูลได้เร็วขึ้น แล้วก็มีประสิทธิภาพมากขึ้นด้วยครับ ทีนี้หลายคนอาจจะเริ่มเอะใจแล้ว เอ๊ะ ทำไมเราถึงกระโดดจากเวอร์ชัน4 ไป 6 เลยล่ะ แล้วเวอร์ชัน5 มันหายไปไหน มาครับ เราจะมาไขปริศนาสนุกๆเรื่องนี้กัน นี่เป็นคำถามที่ดีมากเลยครับ คือการที่เลขเวอร์ชันมันหายไปดื้อๆแบบเนี้ย มันไม่ใช่เรื่องที่เกิดขึ้นบ่อยๆ ในโลกเทคโนโลยีนะ แสดงว่ามันต้องมีเรื่องราวเบื้องหลังซ่อนอยู่แน่นอน ถ้าเราดูจากไทม์ไลน์นี้ก็จะเห็นเลยครับว่า เฮ้ย IPv5 มันเคยมีตัวตนอยู่จริง ๆ นะครับ มันถูกพัฒนาขึ้นในช่วงต้นๆ ยุค 90 ซึ่งเป็นช่วงคาบเกี่ยวพอดีเลยระหว่างที่ IPv4 กำลังเป็นมาตรฐานอยู่ และก็เป็นช่วงก่อนที่เราจะเริ่มตระหนักถึงปัญหาเรื่องที่อยู่ไม่พอ จนต้องเริ่มพัฒนา IPv6 นั่นเองครับ ถ้าให้สรุปง่ายๆเลยนะครับ IPv5 เนี่ยมันไม่ใช่ภาคต่อของ IPv4 ครับ แต่มันเป็นโปรโตคอลเฉพาะทางที่ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อทดลองใช้กับการสตรีมเสียงและวิดีโอ และจุดสำคัญเลยก็คือมันยังใช้ระบบที่อยู่ 32 บิตเหมือนเดิมเป๊ะๆ ซึ่งนั่นก็แปลว่ามันไม่ได้ช่วยแก้ปัญหาที่อยู่ไม่พอเลยแม้แต่น้อย สุดท้ายโปรเจกต์นี้ก็เลยถูกพับเก็บเข้าลิ้นชักไปครับ แต่แนวคิดของมันก็ไม่ได้สูญเปล่านะครับ เพราะมันได้กลายมาเป็นรากฐานสำคัญของเทคโนโลยี VoIP ที่เราใช้โทรคุยกันผ่านเน็ตในทุกวันนี้แหละครับ เอาละครับ กลับมาที่โลกปัจจุบันกัน การเปลี่ยนผ่านสู่โลกใหม่ ในเมื่อเรารู้แล้วว่า IPv6 มันดีกว่าเห็นเห็นคำถามต่อมาก็คือ แล้วทำไมทุกวันนี้เรายังไม่เปลี่ยนไปใช้กันให้หมด 100%ไปเลยล่ะคำตอบก็คือ การย้ายบ้านครั้งใหญ่นี้ มันไม่ง่ายอย่างที่คิดครับ คือการเปลี่ยนผ่านนี้มันไม่ใช่แค่การกดปุ่มสวิตช์ปุ๊บเดียวแล้วจบนะครับ มันซับซ้อนกว่านั้นเยอะ ลองนึกภาพตามว่ามันเหมือนการเปลี่ยนระบบประปาทั้งประเทศ ไปพร้อมๆ กับที่ทุกคนยังต้องเปิดน้ำใช้อยู่ทุกวันนะครับ มันมีความท้าทายเยอะมาก ทั้งเรื่องอุปกรณ์เก่าๆ ที่อาจจะไม่รองรับเราเตอร์ที่ต้องอัปเกรดหรือเปลี่ยนใหม่ แล้วก็ความซับซ้อนในการที่จะทำให้ทั้งสองระบบ คือทั้งเก่าและใหม่ทำงานร่วมกันได้ในช่วงเปลี่ยนผ่าน ซึ่งทั้งหมดนี้ต้องใช้ทั้งเวลาและก็เงินทุนมหาศาลเลยครับ
แต่ถึงแม้ว่าจะช้าและท้าทาย การเปลี่ยนแปลงก็กำลังเกิดขึ้นจริง ๆ นะครับ ดูข้อมูลจาก Google นี่สิครับ ย้อนไปปี 2011 เนี่ย มีคนใช้ IPv6 แค่ประมาณเปอร์เซ็นต์กว่าๆเอง แต่พอผ่านมา 10 ปีในปี 2021 ตัวเลขนี้พุ่งขึ้นมาเป็นกว่า 30%แล้ว นี่เป็นสัญญาณที่ชัดเจนมากๆเลยนะครับว่าโลกเรากำลังค่อยๆ เดินไปในทิศทางที่ถูกต้องแล้ว
แล้วทำไมเรื่องนี้ถึงสำคัญ ทำไมเราต้องพยายามเปลี่ยนผ่านให้สำเร็จให้ได้ ก็เพราะว่าเทคโนโลยีแห่งอนาคตทั้งหมดเลยครับ ไม่ว่าจะเป็น Internet of Things เครือข่าย 5G ความเร็วสูง หรือแม้แต่รถยนต์ไร้คนขับ ทั้งหมดนี้ล้วนต้องการที่อยู่ IP จำนวนมหาศาลเพื่อเชื่อมต่ออุปกรณ์นับไม่ถ้วนเข้าด้วยกัน ซึ่งมีเพียง IPv6 เท่านั้นแหละครับ ที่จะรองรับความฝันเหล่านี้ได้ แต่สิ่งสำคัญที่ต้องเข้าใจก็คืออินเทอร์เน็ตไม่ได้กำลังจะปิดสวิตช์ IPv4 ลงในเร็วๆนี้นะครับ ไม่ใช่แบบนั้น ทั้งสองระบบถูกออกแบบมาให้ทำงานคู่ขนานกันไปอีกสักพักใหญ่ ๆ เลย เพื่อให้การเปลี่ยนผ่านเนี่ยเป็นไปอย่างราบรื่นที่สุดเท่าที่จะทำได้ครับ และสุดท้ายนี้ก็มีคำถามที่น่าสนใจให้ลองกลับไปคิดกันดูนะครับว่า การเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตที่เราใช้กันอยู่ทุกวันนี้ มันกำลังวิ่งอยู่บนถนนสายเก่าที่แสนจะแออัด หรือว่าได้ก้าวเข้าสู่ซูเปอร์ไฮเวย์แห่งอนาคตแล้วหรือยัง นี่แหละครับ คือวิวัฒนาการที่อาจจะเกิดขึ้นอย่างเงียบๆ แต่เป็นตัวกำหนดหน้าตาของโลกดิจิทัลของเราไปอีกนานแสนนานเลยทีเดียวครับ